สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube บัวสวรรค์ Channel นะคะ ตอนนี้กะน้องแหม่มนั่งอยู่บนรถนะคะ เพราะว่าวันนี้ฝนตกพี่น้อง ฝนตกลงไปนั่งแต่งหน้าอยู่ใต้ตารางเวทีบ่ได้นะคะ สิพาพี่น้องไปเบิ่งบรรยากาศของงานมื้อนี้นะคะ ว่าเป็นยังไงกันบ้างนะคะ ทักทายพี่น้องสู่หม่องสู่บ่อนนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวน้องแหม่มจะพาไปดูบรรยากาศด้านหน้าเวทีกันเลยค่ะ พาพี่น้องไปเบิ่งบรรยากาศด้านหน้าเวทีนะคะ ว่าจะเป็นยังไงนะคะมื้อนี้ อันไหนก่อนคะ
จื่นจื้อ
จื่นจื้อ ทีมงาน อพปร ว่าจื่นจื้อพี่น้อง เละตุ้มเป๊ะนะคะ <laughs> เละตุ้มเป๊ะนะคะ พี่น้อง บรรยากาศบ่อยากจะพากย์นะคะ เดี๋ยวน้องแหม่มจะพาไปดูบรรยากาศด้านหน้าเวที แล้วก็หลังเวทีว่าจะเป็นยังไงนะคะ มีหม่องอยู่หม่องเซาบ่พี่น้องนะคะ มื้อนี้เป็นงานหยังเป็นบุญหยังนะคะ โอเคนะคะ ตามน้องแหม่มมาเลยค่ะ ตอนนี้ก็ยังเงียบๆ อยู่นะคะ ตอนนี้ก็รออาจารย์ดนตรีเช็คระบบดนตรีก่อนนะคะ จักคราวนะคะ พี่น้อง เดี๋ยวจะให้เบิ่งด้านหน้าเวทีว่าเป็นยังไงนะคะ สอง สาม สี่ แช่เนี่ย <laughs> จื่นบ่พี่น้อง บ่อยากสิพากย์เลยนะคะว่า จื่นจื้อบ่หรือจื้อจืดนะคะ พี่น้อง อุ้ย มื้อนี้น้องแหม่มมาลำในงานบุญกฐินนะคะ แต่ว่าเหมือนกับมาเล่นขี้ตมบุญบั้งไฟอีหยังประมาณนี้นะคะ พี่น้อง โอเคนะคะ เดี๋ยวจะพาพี่น้องไปดูหน้าเวทีนะคะ ว่าเป็นยังไง อาจารย์ดนตรีถึงไหนแล้ว เฮ็ดหยังอยู่ ลองกลองลองนั่นลองนี่หรือยังนะคะ พี่น้อง ก็จะประมาณนี้นะคะ สอง สาม หนึ่ง แช่แดงนะคะ หน้าเวทีของเราก็จะประมาณนี้นะคะ พี่น้อง พุ้นนะ เบิ่งแน่ อุ้ย บ่อยากสิพากย์นะคะว่า บ่ต้องอัน รับรองมื้อนี้บ่ไงพี่น้อง รับรองบรรยากาศมื้อนี้นะคะ พี่น้อง บ่ไงแน่นอนค่ะ จังได๋ก็บ่ไงของฮูดังหมอลำแน่นอนค่ะ มื้อนี้นะคะ เพราะว่าน้ำเยอะ จื่นเจี๊ยะเปียกเมียกนะคะ พี่น้องนะคะ ตอนนี้ก็อาจารย์ดนตรีเรากำลังเช็คระบบเครื่องเสียงอยู่นะคะ เช็คระบบดนตรีไล่นั่นไล่นี่นะคะ กำลังติดตั้งนะคะ ณ ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวน้องแหม่มจะพาพี่น้องดูหน้างานของวันนี้นะคะ ว่าเป็นยังไงนะคะ มาลำในงานบุญอะไรนะคะ นี่พี่น้อง อันนี้คือหน้างานวันนี้นะคะ อันนี้เป็นบุญงานบุญมหากฐินนะคะ พี่น้อง
สาม สี่
เจ้าภาพก็จะเป็นเจ้าของกิจการปั๊มน้ำมันเล็กนะคะ ปั๊มน้ำมันหลอดบ้านเฮา ปั๊มน้ำมันหัวฉีดบ้านเฮานะคะ อันนี้ก็หน้างานของเราวันนี้นะคะ ไฟแสงสีเสียงก็จะประมาณนี้นะคะ
ช่องสอง คาเบล
พี่น้องก็กำลังรอเบิ่งหมอร้องหมอลำพี่น้อง เดี๋ยวจะพาพี่น้องไป โอ้ย
คาเบลกับพี่บ่
จื่นเป็นจื่นนะคะ
ระวังมื่นเด้อ
ระวังมื่นเด้อ ว่าซั่นผู้จัดการว่าพี่น้อง
20
เป็นไดอาจารย์คือนั่งขำข้างแท้
19 20
กำลังเบิ่ง กำลังเบิ่ง
ได้เส้น
กำลังเบิ่ง มื้อนี้บ่ไงแท้ว่าซั่น
เปียกซ้ำบุญบั้งไฟเลย
เออ ซ้ำบุญบั้งไฟว่าซั่นนะพี่น้อง สิบ่ให้วางได้พี่น้อง เอาเบิ่ง เอาเบิ่ง เอาเบิ่งเอา
21 มันบ่มี อัน มันมีฮอด 20 ที่ตัวเดียว
จักเที่ยวมื้อนี้สุกรถ
โอ้ หลายครับ
ได้ยินคอนวอยว่า ตุ๊เจ้าอย่าพากันบูไปเด้อ ข่อยบ่อยู่ซอยเด้อ ข่อยอยู่รถเบิดมื้อว่าซั่น <laughs> อาจารย์คอนวอยว่าข่อยบ่ได้เฮ็ดหยังว่าซั่น แต่มีแต่ฮอยรถล้มพี่น้องมื้อนี้พุ่นน่ะ อุ้ย โพดโพโง่หัว ใส่เลยละว่าข่อยเบิดแฮงแล้วเด้ ละว่าข่อยซุกรถอยู่นี่หลายรอบแล้วมื้อนี้ว่าซั่น
ลอยแล้ว
สี่ สาม สี่
เช้าอีก
มื้อเช้าอีก อีก บ่ต่ำกว่าสี่รอบแล้วมื้อเช้านี้นะคะพี่น้อง เพราะว่าบรรยากาศหน้าเวทีของเราก็ประมาณอย่างคือพี่น้องเห็นพี่น้องนะคะ ฝน
จริง
ฝนต้นหนาวนะคะพี่น้อง ก็อันนี้ก็เป็นงานพ่อเจ้าภาพแม่เจ้าภาพนะคะ
หนึ่ง สอง สาม สี่
อันนี้ก็จะเป็นหน้าเวทีของพวกเราวันนี้นะคะ แหล่งทำมาหากินพี่น้องนะคะ โอเค เดี๋ยวน้องแหม่มจะพาพี่น้องไปดูน้องนางแดนเซอร์ว่าทำอะไรกันนะคะ ด้านหลังเวทีว่าอยู่กันจังใด เป็นจังใด ไปทางใดล่ะบัดนี้ ทางนี้บ่ โอ้ โอ้ พี่น้อง <laughs> สิพาพี่น้องไปเอาเบิ่ง
สาม สี่
นี่ล่ะเพิ่นบอกว่าเลือกทางผิด <laughs> เลือกทางผิดนี่ชีวิตอาจจบได้ว่าซั่น ย่างตามฮอยรถ ไปพี่น้อง สิพาพี่น้องไปหลังเวทีนะคะ นี่ มื่นลงนี่เรียบร้อยเลยเด้อพี่น้องนี่ อีหลีมื่นลงนี่เรียบร้อยเลยนะคะ ชิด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  นี่ไปดูว่าน้องนางแดนเซอร์เราอยู่ยังไง ทำอะไรกันบ้างนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อันนี้พลขับแดนเซอร์บ่คะ
นักดนตรีครับ
โอ้ นักดนตรีนะคะ อันนี้ทีมงานอาจารย์นักดนตรีนะคะ คุณแม่ แม่กินข้าวยัง กินข้าวแล้วบ่แม่
ยัง
ยังเลยนะคะ เบิ่งน้องนางแดนเซอร์เฮาว่าถึงไหนแล้ว แชนแนล นี่ผู้ลางคนกำลังกรีดตายังเข้ามาคอมเมนต์พี่น้อง ผู้ลางคนก็กำลังขึ้นคิวค่ะ <laughs> เป็นไดหม่องอยู่มื้อนี่ จื่นเป็นจื่น บ่มีหม่องอยู่ แต่ลิโตนพี่น้อง โอ้ย นี่ล่ะชีวิตหมอร้องหมอลำ ซั่วสิได้เงินเจ้าภาพ ซั่วสิได้เงินเพิ่น 5 บาท 10 บาท นะคะ เดี๋ยวเราไปหาอันผู้บริหารงานมื้อนี้นะคะ ว่าเป็นยังไงอยู่ที่ไหนนะคะ ที่เขามาแจ้งเตือนปั๊บเลยไหม
อันไหนก็
เพลงลิขสิทธิ์เด้บางนึงหั่น
เพลงลิขสิทธิ์บ่เนี่ย
เพลงฝรั่งน่ะ มันแจ้งเตือน
อันนี้หยุดไว้
เฮลพี่น้อง ตอนนี้เฮากะอยู่กับผู้บริหารวงนะคะ สวัสดีคุณหนุ่มค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับมืดจักหน่อยครับพี่น้อง
เอาคือมืดแท้หัวหน้า
มืดจักหน่อยครับ
เห็นหน้าหัวหน้าของบ่พี่น้อง
ไหนยังไงสิล่ะครับผม
<laughs> เอออุ้ยขอบคุณไฟอุ้ยแขวอีหลีขอบคุณอีหลีขอบคุณอันแฟตนะคะ
โอ้ขอบคุณขอบคุณหลายๆขอบคุณหลายๆ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องที่กำลังให้เกียรติติดตามรับชมนะครับทางช่อง YouTube เป็นบ่ครับ
ค่ะ
ช่อง YouTube อหย่างครับ
<laughs> บัวสวรรค์ Channel
โอ้บัวสวรรค์ Channel นะฮะ
โอ้ ยหัวหน้าบ่ผ่านเลยเด้อมื้อนี้
บ่แม่นบ่แม่นมันหลายช่องหลายนะข้อยก็เลยหลงอ่ะนะครับ
<laughs> คนนะ เออจัก
ที่จำกัดนะครับทางทีมงานเข้า
เอามาแต่โคกใดล่ะหมอลำผู้ชายข่อยคือได้บูมาจังซี่
ก็เลยได้ย่อขนาดนี้ที่
มา
<laughs>
ลงนะครับ
แต่ทางไกล เอาในดอ
พี่น้องก็ระวัง
นี่ล่ะ
บาด
กันเนาะนะครับแต่ว่าสำหรับความสุขนะครับความมวลซืน
รอดไปนี่มึงแม่มสิถือกระลังให้ ไปได้บ่ล่ะ
นะครับจะให้
นั่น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 
นะครับพี่น้องแบบเต็มร้อยเต็มที่เลย
รอดพี่น้องรอด เบิ้งเบิ้งรอดบรรยากาศหลังเวทีนะคะ
นะครับ มื้อนี้นะครับเวลาประมาณ3 ทุ่มนะครับเราก็จะเริ่มทำการแสดงนะครับตรงนี้
อ๋อ จวด
หมอลองหมอลำนะครับเดินทางมาหอดแล้วเนาะนะครับขอเวลาเตรียมเนื้อเตรียมตัวนิดนึงเนาะนะครับ
เบิ้งพี่น้องเบิ้งอะ
ก็จะได้ทำการแสดงนะครับให้ญาติพี่น้องนะครับผมว่าขอบคุณทุกท่านวันนี้ได้ชมกันเนาะนะครับ วันนี้พบกันที่แน่นอนครับหมอลำแดงชาญชัยอิทธิวงศ์ นะครับประธานหมอลำสาวทางจังหวัดอำนาจเจริญนะครับหมอลำแหม่มบัวสวรรค์บ้านโท นะครับพบกันที่แน่นอนนะครับดาวรุ่งการดนตรีเสลภูมินะครับ ประกาศให้เจ้าภาพนิดนึงเด้อนะครับขอ นะครับใส่ในการเนี่ยนะครับดูรายละเอียด นะครับในการจัดการจัดงานนะครับจะได้ประกาศให้ญาติพี่น้องนะครับผู้มาของบุญของท่านวันนี้ได้รับรู้รับทราบกันเนาะนะครับเดี๋ยวช่วงนี้นะครับฟังเพลงนะครับแล้วก็ให้ทางทีมงานเท่าเตรียมพร้อมอีกนิดนึงนะครับก็จะถึงเวลาทำการแสดง
พ่อนาข่อยเว้าคืออันพ่อกำนันเด้อพี่น้อง
นะครับ <laughs> ให้ญาติพี่น้อง
<laughs> ค่ายอ้อเด้อค่ายอ้อเด้อ
นะครับเดี๋ยวรับชมรับฟังกัน
พวกนี่ที่แรกเจ้าภาพตกลงเอาเครื่องปั่นแล้ว
เพิ่นนั่นเช็คงานออกไปบาดนั้นผู้รับงานต่อ ผู้รับงานต่อ ผู้รับงานต่อว่าผู้นี่เป็นคนเช็คดนตรีให้ เลยไป
วันนี้จะไหนบ่เนี่ย
นำหา แต่นำหาให้ว่างันได้จอฟ้อนไปเล่นให้ได้ทีมรถแห่ไป
โอ้ดี ไล่อยู่บ่
พ่อกำนันพ่ออบตพ่อผู้ซอยทุกอย่างอยู่ในนี่เบิด
ผู้ซอย ครับอยู่น้ำกันเบิด
แม่
อยู่นำกันเบิด
พี่น้องผู้ใดอยู่ใกล้นะครับเด้อเรียนเชิญนะครับมาม่วนนำกันนะครับมื้อนี้สถานที่อาจจะคับแคบนิดนึงแต่ว่าบอกได้เรื่องว่าจัดหนักจัดเต็มแท้แน่นอนนะครับระบบเวทีเครื่องเสียงระบบเสียงนะครับจัดเต็มนะครับแต่ว่าระบบไฟเสียงเสียงนะครับอาจจะลงบ่ได้เต็มที่ปานใดนะครับแต่เขาเน้นทางด้านคุณภาพนะครับความม่วนการร้องการรำ
ค่ะ
นะครับระบบ เสียงนะครับเนาะ
เอาหัวหน้าฝนก็เรียนมาอีกล่ะ ฝนเรียนมาอีกล่ะแม่
ผลกับพ่อผล
นี่ก็คือบรรยากาศด้านหลังเวทีของพวกเราวันนี้นะคะ
อายุเตรียมพร้อมอายุ
ตอนนี้อาจารย์
ง่อยผมเนี่ยมาผมมาสองรอบเลย
ปากแซกกำลัง เช็คระบบอยู่นะคะตอนนี้นะคะอันนี้ก็คือบรรยากาศบนเวทีนะคะ บรรยากาศบนเวทีก็ประมาณนี้นะคะ เตรียมความพร้อมกันนะคะพี่น้อง
ถ้าเพิ่นแห่เต้ยผม
อันนี้ก็ขอขอบคุณร้านทองเยาวราชสาขา2ร้านบอยโฟนอำนาจเจริญนะคะผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการของน้องแหม่มบัวสวรรค์วันโทนะคะ ตอนนี้ก็กำลังเตรียมความพร้อมกันค่ะทีมอาจารย์นักดนตรีนะคะ
เอามา ประกาศหาได้แล้วนะฮันก็ได้
น้องนางเนี่ยสื่อเฮากะ 90% แล้วนะคะเตรียมใจสุดใจหยังนะคะตอนนี้นะคะ
ข้าได้สิ มันไก่
จื่นบ่มีหมองอยู่อีหลี เอาพี่น้องหมอลำผู้ชายคือว่าเปรียบหมอลำไม่ยิ่งเอา
ของ VIP ครับอยู่รถตู้ครับวันนี้ขี่รถตู้มาครับ
ขี่รถตู้
รถขนตู้
ปาดคือโพดแท้ คือสิเอาเปรียบกันคักแท้
อยู่รถตู้อยู่รถตู้
ผู้นึงอยู่รถเก๋งผู้นึงอยู่รถตู้ว่าสั่นพี่น้องเมืองแน่โพดโพเนาะ
แม่นครับอยู่รถขนตู้ครับวันนี้ครับ
ก็สิเอาเปรียบหมู่เขาโพด
เอาเลยครับวันนี้มาล่ำแบบล่ำได้หลายครับผม งานแหลกงานแหลก
อย่ามาเว้าดูเด้อ มาหากินก็ต้องซอยกันตัวสิมาให้ผู้ใดล่ำหน่อยล่ำหลายบ่ได้บ่ได้หมอลำแบ่งแล้วล่ำหลายกูหมอลำแหม่ม
<laughs>
<laughs> อ้ายต้องดูแลน้อง บ่ต้องมาแกงหัว อันนี้คุณแบงค์ชาญชัยอินทิวงศ์นะคะ ร้อยอยู่เทิงรถมีผู้เดียวว่าซานให้เฮาอยู่หม่องแคบๆเดี๋ยวก่อนสิมาแหง่อ้ายอยู่นำฝนตกเรียนมาอีกแล้วพี่น้อง
ตกตกตก
ก็สิเรียนจังซี่อยู่เบิดคืนแน่นอนคิดว่ามื้อนี้ นี่ก็คือบรรยากาศด้านหลังเวทีของเราวันนี้นะคะพี่น้องอาจจะจื่นจื้อแน่จังหน่อยกะอย่าเพิ่งว่ากันนะคะมื้อนี้การแสดงกะ จะทำให้เต็มที่ที่สุดนะคะ ลูกเต้าเล่าหลานกะ มาขอเพิ่งไว้บุญบารมีเจ้าที่เจ้าทางเด้อสาธุเศร้าตกเด้อฝน <laughs> ให้ได้เล่นให้ได้ม่วนเด้อพี่น้องเด้อนะคะกะ บรรยากาศงานห้องก็จะประมาณนี้นะคะตอนนี้ก็รอทีมอาจารย์ดนตรีเช็คระบบดนตรีเครื่องเสียง ให้มัน เข้ากันนะคะพี่น้องว่าเตรียมความพร้อมกันไปถึงไหนอะไรยังไงนะคะมื้อนี้บรรยากาศของเราก็จะประมาณนี้แหละค่ะพี่น้องเล็กๆน้อยๆมินิสถานที่บ่ค่อยได้นะคะตามที่น้องแหม่มพาพี่น้องไปเบิ่งเมื่อกี้นะคะสถานที่แคบมาก แล้วก็หน้าเวทีจืดมากนะคะพี่น้องกะมื้อนี้กะอ่ะจักสิเป็นซาวาหรือสิเป็นซีวีกะ 50-50 เนาะพี่น้องเนาะจังได๋กะรับรองความม่วนความซื่นคือเก่าสำหรับพี่น้องผู้ใดบ่ได้มาเบิ่งหมอลำเด้อกะชมผ่านช่องของน้องแหม่มได้นะคะได้น้องจะเอาลง คลิปให้เบิ่งเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าอัดเป็นคลิปมาถ้าจะไลฟ์สด น้องแหม่มจะไลฟ์อยู่ใน
ได้ครับขอแบบพร้อมกันเลยครับสามคน
ที่ Facebook ของน้องแหม่มนะคะ พี่น้องเพราะว่ามันอาจจะมี เนื้อหาสาระที่มันแบบ บ่สามารถเผยแพร่ได้จังซี่นะคะ บางช่วงบางตอนเนื้อเพลงอีหยังประมาณนี้นะคะ อาจจะ มี เล็กๆน้อยๆนะคะย่านมันบ่ผ่านอีหยังประมาณนี้นะคะ ก็เลยขออนุญาตอัดเป็นคลิปให้พี่น้องเบิ่งนะคะ ใส่การ์ดบ่อาจารย์ นี่ได้แล้วไส้การ์ดของพวกเรานะคะ
ไปยึดของเจ้าแล้ว
โอ้อาจารย์ก็ถามหนูกับโมโหนะคะ
ได้ครับเดี๋ยวมันจะ
ตอนนี้ถ้าเจ้าภาพยกเขามาพี่น้อง ทีมงานหิวเขาแล้วน้องนั่งหางเครื่อง โอเคนะคะสำหรับบรรยากาศมื้อนี้ค่ำคืนนี้กะประมาณนี้นะคะ พี่น้องเดี๋ยวสำหรับคลิปหน้าคลิปหน้ามีบรรยากาศอะไร บรรยากาศหน้างานแต่ละหม่องของน้องแหม่มเป็นอะไรจะพาพี่น้องมาเบิ่งอีกแต่ละมื้อแต่ละงานไปนะคะสำหรับคลิปนี้และนี่ก็ขอกล่าวคำว่าให้พี่น้องนอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์สวัสดีค่ะบ๊ายบายเจอกันคลิปใหม่นะคะ